ผักหวานป่าที่สาวอีสานซื้อมาจากตลาดกลางดงนะจ๊ะพร้อมกับเห็ดขอนขาวล้างทำความสะอาดเด็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นใบผักอีตู่ที่สาวอีสานสิปรุงรสสู่กิน จ้ะ ถ้าเป็นผักหวานป่านี่ก็ปีหนึ่งจังได้กินเท่านึงนะจ้ะยามหน้านี่ ยามหน้าแล้งเนาะจ้ะได้กินเพิ่นขึ้นเทิงภูไปเพิ่นก็ไปเก็บ ซื้อมาจากตลาดกลางดง อันนี้ก็พอสิได้ปรุงรสนะจ้ะอันนี้ก็เป็นบักพริกสด ที่สาวอีสาน โขลกตำ บ่ปรุงหยังหลายจ้ะใส่เกลือ จ้ะ เมนูเฮ็ดกินกันง่ายๆ มันก็สิมีความหวานความมันของ ผักหวานป่าอยู่แล้ว แล้วก็ความหอมของ ใบผักอีตู่ รสชาติเผ็ดรสชาติจัดจ้านด้วยพริก นี่สาวอีสานก็สิได้คนให้เข้ากัน นี่จ้ะเฮ็ดกินกันง่ายๆ ใส่แต่เกลือกับพริกเด้อจ้ะ หอมด้วยใบผักอีตู่ เราก็จะได้นำไปหมก หมกไฟ จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วสาวอีสานก็สิได้ห่อหมก จ้านี่สาวอีสานก็สิได้ไปตั้งหมก ไฟหอมๆสู่กินเนาะจ้านี่สาวอีสานห่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมันก็เกินไป
หมกเห็ดสุกแล้วนะจ้าหอมหลายนี่สาวอีสานจะได้แกะสู่พี่น้องกิน กิน หอมจะหอม หอมกลิ่นเห็ดหมก
ไปโรงเรียนมาลูก